ลิฟท์บ้าน Easy Home Lift พาตะลุยเบื้องหน้าถึงเบื้องหลังการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบว่ามีความพร้อมในทุกๆด้านค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ แอดมินพร้อมไหมคะ
แอดมินพร้อมค่ะ
ฝ่ายแบบล่ะคะ
พร้อมครับ
Customer Support ล่ะ
พร้อมค่ะ
และสต็อกล่ะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
มาที่ไฟฟ้า ฝ่ายขายล่ะ
พร้อมค่ะ
และต่อไปนี้ก็จะพาไปดูprocess การทำงานแล้วว่ามีการเตรียมตัวยังไงกันบ้าง ตั้งแต่เจ้าหน้าที่เข้าไปดูพื้นที่หน้างานรวมถึงการติดตั้ง การติดตั้งแต่ละที่ก็มีความยากง่ายแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างานแต่ทีมงานของเราพร้อมอยู่แล้วลิฟต์บ้านของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยสวยงามมีไฟมีพัดลม ภายในห้องโดยสารกว้างสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ มีทั้งแบบครึ่งตัวกับเต็มตัว อยู่ที่ลูกค้าเลยว่าสะดวกเลือกใช้แบบไหน ของเรายังมีสาขาต่างๆ ให้ทดลองเลือกใช้ด้วยนะ มีสาขาบุญถาวรราชพฤกษ์ไทยวัสดุ และ เอส ซี จี สาขาเลียบด่วนรามอินทรา นอกจากนี้นะคะลิฟต์บ้าน Easy Home Lift ของเราก็ยังมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตประเวศตรงสวนหลวงรเก้าก็จะมีลิฟต์สี่เครื่องไว้บริการด้วยเช่นกัน บรรยากาศภายในก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ใครใกล้แถวไหนก็ลองแวะเข้าไปทดลองใช้ได้เลยนะคะ หรือเข้าไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ lift for home dot com หรือ Facebook ลิฟต์บ้าน Easy Home Lift by Supol ก็จะมีข้อมูลต่างๆ คอยอัปเดต หรือใครฟังไม่ทัน ก็จะแปะข้อมูลไว้ในคลิปนี้นะจ๊ะ